สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แบมกับอิดนะคะ เราก็จะมาทำ
ห้องห้องห้อง
น้ำยาฆ่าเห็บหมาค่ะ
ห้อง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 
ที่น้องอิดใบไปนะคะ เมื่อกี้นะคะก็คือใบให้คุณนะคะ ซึ่งสัปดาห์หน้าเราจะ
ห้อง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 
เดี๋ยวเราจะมีอะไรท้ายคลิปมาบอกด้วยมาเรามาดูอุปกรณ์แต่แบมทำอุปกรณ์เวลานะเพราะว่าแบมไม่คิดว่าจะลงคลิปนะแต่แบมก็มาลง เนี่ยเก็บอัญชันนะประมาณ20 ดอกขึ้นไปนะคะนี่แล้วก็มาตำ
ห้อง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 
อย่างนี้นะคะนี่ ตำให้มันละเอียดที่สุดเลยนะคะ พอละเอียดแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมมันก็จะเป็นน้ำสีแบบ
ห้อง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 
สียังไงอ่ะเดี๋ยวแบมหาให้ดูแล้วกันนะ
ห้อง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 
ก็นี่มันจะเป็นคุณเนี่ยเนื้อมันจะแหลกมากเลย
สีน้ำเงิน
เนี่ยเนื้อมันจะแหลก
น้ำจะเป็นสีน้ำเงินห้องห้องมันเป็นแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาลองกันเลยเนาะใส่แล้วมันไม่เกิด
ห้องห้อง ห้องห้อง
นี่ เดี๋ยว ก็อยากกลับกล้องอยู่นะแต่มันกลับยากเนาะ มันก็อยากตัดต่อใหม่ คือท่านผู้ชมอาจจะว่าทำไมเป็นขี้เกียจนี้ ไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะเดี๋ยวเรา อุปกรณ์ต่อไปมันคืออะไรวะอิด อะไรนะ
อันนั้น
น้ำอะไรนะ บอแลกใช่ไหม ซึ่งเราไม่มีบอแลกค่ะเราก็จะใช้เป็นอันอื่นคือ ครีมบีไนเนาะอิดไปเอาขึ้นมาให้หน่อยเร็ว ที่มันเป็นฝาสีส้มนะ นี่ค่ะ เพราะว่าไอครีม
โอ้ ไอ้ที่มันใช้ทาผิวเหรอ
ใช่แล้ว มันก็ คือแบบอยากให้ท่านผู้ชมดูมากตอนนี้เอาใบออกจากฝานี้มากเกือบกินแล้วค่ะ ก็คือ สงกรานต์นี้ แบมจะย้อมสีอะไรนะ สงกรานต์ปีหน้าเนาะ น้ำมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ สีน้ำสวยไหม สีน้ำสวยไหมแบมถาม สวยเนาะ บางคนก็บอกสวย จะบ้ากูเออเอง ผมแบบยาวเท่านี้แล้วนะ ก่อนนะคะผมแบบแต่ก่อนใช่ไหมจะบอกว่าแต่ก่อนผมแบบเท่านี้เอง นี่แต่ก่อนมีผมแบบจะเป็นอย่างนี้ดู มัน นี่ ก็ผมแบบนี้ ผมแบมเท่าหน้ามาเลยนะโคตรเอ๋อเลยอ่ะดูสิ มันจะดูเอ๋ออะถ้าตัดผมสั้นมันก็เลย ไม่ยอมนะ นี่นะ เราจะมาดูอุปกรณ์ต่อไปเลยนะคะ
จะกดให้
นี่อย่าเพิ่งแล้วก็เป็น B Night Double White and Foam Body Lotion Sun Care SPF 30 PA บวกบวกบวกนะคะใครฟังไม่ทันนะคะจำแค่นี้ค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะฝาสีส้มนะคะ เราไปซื้ออยู่นั่น259 บาทนะคะ
เราต้องกดอยู่ครึ่งหนึ่งครึ่ง
ปืดนะคะ
นะครับ แล้วก็คนครับ
แล้วเราก็จะคนให้มันเข้ากันนะคะเพราะว่า มันจะสามารถฆ่าเห็บหมาได้สีมันก็จะอ่อนลงไปนะ ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ ตอนแรกอยากให้เห็นมาก แต่คือขี้เกียจเก็บกล้องนะ มา เดี๋ยวให้ดูแบบกล้องหน้าเลยนี่ สีเปลี่ยนไปไหมกลิ่นหอมด้วยนะถ้าที่แบมได้กลิ่นเนาะอิดเนาะ
ห้องห้องห้องด้วย
เนี่ย แต่ก่อนแบมไม่กล้าดมนะอย่างนี้แบมกล้าดมแล้วเราก็จะใส่อีกครึ่งปืนนะปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
ห้อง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 
ครึ่งปืนสองครึ่งปืนนะคะ แล้วก็สีอ้าย
ห้อง ห้อง
มันหกค่ะ
ห้อง
เดี๋ยวแม่นี่นะคะห้องแบมเองค่ะ
ห้องห้อง
แบมขึ้นมาทำอยู่ห้องนะคะซึ่งถ้
ห้อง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 
ามันหกแม่แบมก็จะด่านะ
พี่แบมต้องแปลให้ ด้วยห้องห้องห้อง
เมื่อกี้แบมกัดหูน้องนะ
ห้อง
เนี่ยมันค่ะดูสิมันเปลี่ยนไปนะก็อยากทำเดี๋ยวแบมหาภาชนะใส่ให้ บอสคะพี่แบมขอโทษหาภาชนะใส่ให้พี่แบมหน่อย ท่านกำลังเข้าสู่บริการพักผ่อน หัวใจ มันไม่มีภาชนะจะทำไงดี ไม่เป็นไรค่ะ หลายคนอาจเข้าใจว่าเป็นกางเกงในนะคะไม่ใช่ค่ะมันเป็นกางเกงซ้อนนะคะ18 บวกค่ะ เดี๋ยวอยากให้ดูสีมากอะแต่คือโทรศัพท์แบบ วิดีโอมันกลับกล้องไม่ได้นะนี่ สีมันเปลี่ยนไปแล้วจาก ที่มันใส่ปื๊ดเท่านั้นนะ นี่ หนาวอะเพราะว่าแบมเปิดแอร์20นะ
500
ก็จะมาใส่ปื้ดนะคะ ปื้ด คราวนี้ใส่ได้เต็มปื้ดเลยนะคะ
ถ้าใส่เยอะมันจะหมดเร็วนะครับ
ของแบมมันมีสำรองอยู่ค่ะ แต่สำหรับคนที่ซื้อมาขวดเดียวนะคะ ก็น่าศึกษาหรือจะใช้เป็นพวกครีมนีเวีย อะไรได้นะคะ แต่แบบใช้เป็น B Night Lotion B Night Double White and Firm Body Lotion Sun Care SPF 30 PA บวกบวกบวกนะคะ ก็ใครฟังไม่ทันนะคะ
บวก
ไม่เป็นไรค่ะจำแค่ B Night Double White and Firm Body Lotion นะคะ
เท่ากับ แล้วก็ขี้หมาอีกด้วย
Sun Care แล้วก็ Sun Care SPF 30 PA บวกบวกบวกนะคะ มันไม่ใช่ย่อหรอกค่ะ ชื่อเต็มเลยอะ
แล้วก็ขี้หมาอีกด้วย
คือน้องมันจะเป็นคนกวนส้นตีนนิดหนึ่งนะคะ
ฮ่า ห้อง
แม่ใส่ไปอีกสองปืดค่ะ ปืดปืด สามปืด สี่ปืด คือมันใส่ไปสี่ปืดนะ เพื่อถ้าอยากให้มันตายเร็วนะไอตัวเห็บเนี่ย เห็บหมัดเนี่ยเราก็ต้องใส่ไปหลายปืดอยู่นะ นี่สีออกโคตรสวยเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร
อย่ากวนตีนกูให้มาก
ก็แบบสีสวยมากเลยมาดูเลย เนี่ย เชื่อถามน้องชายเราก็ได้ใช่ไหม
ไม่สวย
สวยนะ
ไม่สวย
น้องชายเราจะพูดชอบเลยตรงข้ามนะ
โอ๊ยโอ๊ย
<laughs> อย่า วันนี้แบมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปดีด้วยนะคะ เดี๋ยวแบมจะมาลงคลิป
แล้วเคยมีพี่ฆ่าพี่ด้วย
แบมจะมาลงคลิป แบมจะมาลงคลิปกิจกรรมนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ